สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านโนนเมือง ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด บนถนนแจ้งสนิท ทางหลวงหมายเลข 23 ฝั่งที่มาจากจังหวัดมหาสารคาม มุ่งหน้าเมืองร้อยเอ็ด วันนี้จะพาขับรถเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด ตามแนวทางหลวงหมายเลข 23 กันนะครับ มาถึงทางหลวงหมายเลข 232 ซึ่งเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองร้อยเอ็ด ด้านทิศตะวันตก ถนนแจ้งสนิทจะตรงเข้าตัวเมืองร้อยเอ็ด ผ่านหน้า SCG Home Mart โชว์รูมอิซูซุและนิสสันอยู่เยื้องกันเลยนะครับ ข้ามคลองเหนือซึ่งจะไปรวมเป็นส่วนหนึ่งของคูเมืองร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดบริเวณลุ่มแม่น้ำชีในภาคอีสานตอนกลางของประเทศไทย มีพื้นที่ทั้งหมด 8,299.4 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 1,296,013 คน โดยแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 20 อำเภอ 192 ตำบล 2,446 หมู่บ้าน จังหวัดร้อยเอ็ดเคยเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยปรากฏชื่อในตำนานอุรังคธาตุว่า สาเกตนคร หรือเมืองร้อยเอ็ดประตู อันเนื่องมาจากเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรือง โดยที่มีเมืองขึ้นเป็นจำนวนมาก การตั้งชื่อเมืองว่าร้อยเอ็ดประตูนั้น น่าจะเป็นการตั้งชื่อเชิงอุปมาอุปไมยให้เป็นสิริมงคลและแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของเมือง ที่มีเมืองขึ้นอย่างมากมายนั่นเอง เมืองสาเกตนคร นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นเมื่อราวปีพ.ศ. 1000 โดยตัวเมืองมีคูน้ำและกำแพงคันดินล้อมรอบในแบบทวารวดี เมืองสาเกตนครเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงยุคขอมตอนปลาย ก็เริ่มอ่อนแอลงจนถูกข้าศึกบุกโจมตี และเผาทำลายจนกลายเป็นเมืองร้าง มีต้นกุ่มขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด คนจึงเรียกพื้นที่นี้ว่า บ้านกุ่มห้าง หรือกลุ่มร้าง เมืองร้อยเอ็ดหรือสาเกต ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้เกือบ500 ปี จนถึงสมัยกรุงธนบุรี พระขัตติยวงศาหรือท้าวทน จึงได้อพยพผู้คนเข้ามาตั้งเมืองขึ้นมาใหม่ และได้รับพระราชทานชื่อเมืองว่า เมืองร้อยเอ็ด ตามชื่อเดิมมาจนถึงปัจจุบัน ผ่านหน้าโชว์รูมโตโยต้าร้อยเอ็ด ผ่านหน้าวัดป่าเรไร ขวามือโลตัสร้อยเอ็ด รถก็จะติดหน่อยนะครับ เพราะเป็นเมืองเก่าไม่สามารถขยายถนนได้ ขวามือคือจุดเริ่มต้นทางหลวงหมายเลข 2045 ไปอำเภอวาปีปทุม เลี้ยวซ้ายไปค่ายประเสริฐสงคราม เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอผมจะพาย้อนกลับมาแยกนี้อีกครั้ง เพื่อพาไปดูอนุสาวรีย์เจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรกกันนะครับ ผ่านหน้าโชว์รูมฟอร์ดและ MG ข้ามคูเมืองร้อยเอ็ดด้านทิศตะวันตก ถนนแจ้งสนิทตัดกับถนนเสนาเริ่มคิด เลี้ยวซ้ายไปอนุสาวรีย์พญาขัติยวงศา เจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรก วัดสระแก้ว จะเริ่มมองเห็นหอโหวดแล้วนะครับ จะมองเห็นหอโหวดแล้วนะครับ ถนนแจ้งสนิทตัดกับถนนปัทมานนท์ ทางหลวงหมายเลข 214 สายกาฬสินธุ์ช่องจอม ขวาคือศาลากลางเมืองร้อยเอ็ด จะอยู่ตรงข้ามกับสวนสมเด็จศรีนครินทร์ ซึ่งเป็นที่ตั้งหอโหวด ขวามือคือจุดเริ่มต้นทางหลวงหมายเลข 215 ไปอำเภอเมืองสวง ไปอำเภอสุวรรณภูมิ ขวามือคือศาลจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อด้วยที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันที่ถ่ายทำกำลังมีการปรับปรุงถนนอยู่นะครับ ขวามือคือวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ขวามือคือโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย สะพานคูเมืองทิศตะวันออก หน้าทางหลวงร้อยเอ็ด และโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด ข้ามคูเมืองมาก็จะเริ่มออกนอกชานเมือง ซึ่งต้องขออภัยที่ต้องใช้ภาพนิ่งนะครับ เนื่องจากเมมโมรีของกล้องหน้ารถมีปัญหา มาถึงถนนวงแหวนด้านตะวันออก ทางหลวงหมายเลข 23 ก็มุ่งหน้าจังหวัดยโสธรต่อไป กลับมาที่ถนนแจ้งสนิทแยกไปค่ายประเสริฐสงครามอีกครั้ง เลี้ยวซ้ายไปอำเภอวาปีปทุม เลี้ยวขวาไปค่ายประเสริฐสงคราม จะพาไปดูอนุสาวรีย์พระขัตติยวงศา เจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรกนะครับ ก็จะเลี้ยวขวาไปทางค่ายประเสริฐสงครามนะครับ และนี่ก็คือถนนกองพล10วิดีโอก่อนเคยพาสำรวจคูเมืองร้อยเอ็ด และมีการบอกว่าคูเมืองด้านทิศตะวันตกบางส่วนจะหายไป วันนี้ผมก็จะผ่านช่วงที่คูเมืองหายไปนะครับ ก็จะพาดูว่าจะมีร่องรอยคูเมืองเหลือให้เห็นบ้างหรือเปล่านะครับ เลี้ยวขวาไปตามถนนมีโชคชัย ถนนเส้นนี้จะผ่านจุดที่เคยเป็นคูเมืองด้านทิศตะวันตกด้วยนะครับ ซ้ายมือคือวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด นี่ก็คือคูเมืองด้านทิศตะวันตกที่เหลืออยู่ ปัจจุบันจะมีสภาพอย่างที่เห็นนะครับ มาถึงอนุสาวรีย์พระขัติยวงศา หรือเจ้าทน เจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรก ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ล้านช้างเวียงจันทร์ อนุสาวรีย์พระขัติยวงศา หรือเจ้าทน ตั้งอยู่ณบริเวณวงเวียนห้าแยกสายน้ำผึ้ง ใกล้วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด พระขัติยวงศา หรือท้าวทน เป็นบุตรของท้าวจานแก้ว เจ้าเมืองท่ง หรือเมืองทุ่งศรีเมือง โดยพระขัติยวงศาได้รับสถาปนาให้เป็นเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรก เมื่อพ.ศ. 2318 ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในสมัยอยุธยาตอนปลายได้เกิดความขัดแย้งขึ้นในเมืองเวียงจันทร์ เป็นเหตุให้อาณาจักรล้านช้างแตกออกเป็น3อาณาจักร ได้แก่ ล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทร์ และล้านช้างจำปาสัก นอกษัตริย์เวียงจันทร์ได้อพยพผู้คนลงมาสร้างเมืองจำปาสัก และสถาปนาตนขึ้นเป็นกษัตริย์ และแผ่ขยายอำนาจออกไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง และได้ให้ลูกหลานไปตั้งเมืองบริวารต่างๆขึ้นมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือท้าวจานแก้ว หรือเจ้าแก้ว ซึ่งได้นำผู้คนข้ามโขงมาตั้งเมืองท่ง หรือเมืองทุ่งศรีเมือง ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของตัวเมืองสุวรรณภูมิในปัจจุบัน เจ้าแก้วมีบุตรสองคนคือ เจ้ามืดและเจ้าทน เมื่อสิ้นเจ้าแก้ว เจ้ามืดก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองครองเมืองท่งต่อจากบิดา และเมื่อสิ้นเจ้ามืด เจ้าทนก็ได้เป็นเจ้าเมืองต่อจากพี่ชาย ต่อมาเจ้าทนได้มีเรื่องบาดหมางกับเจ้าเซียง ซึ่งเป็นบุตรของเจ้ามืดเจ้าเมืองคนก่อน เจ้าเซียงและน้องชายได้เดินทางเข้าเฝ้าพระเจ้าเอกทัตเพื่อขอให้อยุธยาช่วยนำทหารเข้ายึดเมืองทุ่งมาจากผู้เป็นอา โดยสัญญาว่าถ้าตนเองได้เป็นเจ้าเมืองจะสวามิภักดิ์ต่อกรุงศรีอยุธยา และเมื่อเจ้าทนเห็นหลานชายเดินทางมาพร้อมกับทหารอยุธยาเป็นจำนวนมาก ก็ไม่อยากสู้รบกับหลาน อันจะเป็นเหตุให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงยกเมืองทุ่งให้หลานชายปกครอง ส่วนตนเองและครอบครัวพร้อมบริวารจำนวนหนึ่ง ได้อพยพไปอยู่ที่บ้านกุดจอก ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภออาจสามารถในปัจจุบัน หลังจากเจ้าเซียงได้ขึ้นครองเมืองทุ่ง ก็ได้ย้ายเมืองมาตั้งในที่แห่งใหม่ และได้เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นเมืองสุวรรณภูมิ และเมืองสุวรรณภูมิก็ตัดขาดจากเมืองจำปาสักมาขึ้นต่ออยุธยาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จนมาถึงสมัยกรุงธนบุรี เจ้าทนก็ได้อพยพผู้คนจากบ้านกุดจอก มาตั้งเมืองใหม่ที่บ้านกุ่มล้าง หรือเมืองสาเกตนครเดิม ซึ่งรกร้างมาหลายร้อยปี และได้รับพระราชทานนามว่าเมืองร้อยเอ็ดตามชื่อเมืองเดิม ส่วนชื่อพระขัตติยวงศาที่ได้รับพระราชทานนั้น ก็เพื่อเป็นการบ่งบอกสถานะว่า ท่านได้สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ล้านช้างเวียงจันทน์นั่นเอง พระขัตติยวงศาหรือท้าวทน เป็นผู้นำในการสร้างบ้านแปลงเมือง ท่านเป็นผู้มีความสามารถด้านการปกครอง ในการรวบรวมผู้คน บูรณะฟื้นฟูและทนุบำรุงเมืองร้อยเอ็ด จนเป็นปึกแผ่นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นศูนย์กลางการปกครองหัวเมืองต่างๆ ในอาณาบริเวณใกล้เคียง มีลูกหลานเป็นเจ้าเมืองสืบมา มีความเจริญทางวัฒนธรรมด้านต่างๆ จนถึงปัจจุบัน ถนนมีโชคชัยตัดกับถนนปัทมานนท์ทางหลวงหมายเลข214มาถึงบึงพลาญชัย บึงน้ำขนาดใหญ่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ด ผ่านด้านข้างประตูเมืองสาเกตนคร ด้านหน้าบึงพลาญชัยและสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ซึ่งเป็นที่ตั้งหอโหวดร้อยเอ็ด ข้ามถนนแจ้งสนิทที่หน้าศาลากลางจังหวัด ซ้ายศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ขวาสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ผ่านวงเวียนโหวด ซ้ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ขวาสำนักงานสรรพากรร้อยเอ็ด ซ้ายหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด ขวาสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ด ถนนคูเมือง สะพานข้ามคูเมือง ถนนรอบคูเมือง และนี่ก็คือคูเมืองร้อยเอ็ดหรือสาเกตนครด้านทิศใต้ ที่มีอายุกว่า 1,500 ปี ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่อง พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ